สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ครับบ่าวหน่องมีเลขต่องวดไอ้หนุ่มสกลครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเพิ่นให้เลขมาบ่าวหน่องก็มาบอกสู่ฟัง ผู้ใดอยากฟังผู้ใดอยากเห็นตัวเลขก็เข้ามาฟังครับแต่ว่าฟังแล้วเบิ่งแล้ว แต่มันเป็นแนวทางนะครับเนาะมันเป็นแค่แนวทางบ่าวหน่องก็แค่เป็นตัวกลางในการนำเสนอ นะครับเนาะบ่าวหน่องเป็นแค่ตัวกลางในการนำเสนอมักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจเพิ่นให้เลขสามโตมา หางหนึ่ง นะครับเนาะเพิ่นให้เลขสามโตมาหางหนึ่งเพิ่นละเพิ่นให้เลขสองโตมา สองหาง เพิ่นบอกว่าลองมาพิจารณาเบิ่งเลขสามโตเพิ่นก็ใส่แล้วล่ะ ใส่ไว้แล้วใส่ไว้หลายนำแล้วก็เลขสองโตเพิ่นก็ซื้อไว้หลายนำทั้งลอตเตอรี่ แล้วก็ซื้อไว้ทั้งนอก เพิ่นว่าลองเบิ่งลองมาพิจารณาเบิ่งงวดที่แล้ว เพิ่นก็ฝากขอโทษนำว่าเลขเพิ่นบ่เข้าครับ เลขเพิ่นบ่เข้าอีหลีงวดที่แล้วแต่ว่างวดนี้ก็บ่แน่คือกัน เราก็ว่าซื้อหลายเบิดหลาย ซื้อหลายคันถือก็ได้หลายแม่นคำเพิ่นครับเพิ่นบอกว่าเสียซ้ำนี่ บ่เข็ดดอกเพิ่นว่าซื้อคือเก่านั่นล่ะเพิ่นว่า ซื้อคือเก่าก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับผมเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง เพิ่นได้เลขมาเพิ่นก็อยากมาบอกสู่ฟังเพิ่นได้เลขมาเพิ่นก็มาบอกสู่บ่าวหนองฟัง เพิ่นบอกว่า ลองพิจารณาเอา บ่าวหนองก็ถามต้นสายปลายเหตุเนาะ ว่าตัวเลขนี่มาจากไส เพิ่นบอกว่า ใจเพิ่นก็บ่อยากบอกเพิ่นว่าจังซี่นะใจก็บ่อยากบอกแต่ว่าคันบ่าวหนองถามเพิ่นก็สิบอกเพิ่นว่าจังซี่นะ บ่าวหนองก็ถามว่ามันเป็นเลขฝันบ่หรือว่าเลขอีหยัง เพิ่นว่ามันเป็นเลขที่เขาเฮ็ดมาเพิ่นว่า มันเป็นเลขที่เขาเฮ็ดมา บ่ฮู้ว่าเขาเอามาจาก จากอันคนตายหรืออีหยังสักอย่างนี่ล่ะ เพิ่นบอกจังซี่นะเพิ่นว่า เขาเขาไปเฮ็ดมา กับคนตายนี่ล่ะอาจสิเป็น จังไดล่ะ ทำนองว่าคนคนผูกคอตายนี่ล่ะมั้งเห็นแต่เพิ่นว่าเด้เพราะว่าเพิ่นว่าเห็นแต่ว่าคนคนผูกคอตาย เพิ่นให้มาเพิ่นว่าจังซี่ บ่าวน้องเลยว่า มันเป็นตาเสี่ยงอยู่บ่อ้าย ก็ลองเบิ่งติเพิ่นว่า ลองเบิ่งเพราะว่า เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่า อัน เพิ่นให้มาจังใดแต่ว่าอ้ายซื้อเลขไว้นั่นอ้ายซื้อไว้ก่อนที่เพิ่นได้มานั่นเลขคล้ายๆกันเลยเพิ่นว่า เลขคล้ายๆกันได้มา เพิ่นก็บอกว่า ให้ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ มักบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ด ที่อ้ายเพิ่นซื้อไว้ก่อนที่เพิ่นสิได้เลขมาเพิ่นว่าเลขมันคล้ายกัน เลขคล้ายกันแต่ว่ามันสลับโตกันแค่นั้นเพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นได้มาโอ้เพิ่นซื้อไว้ก่อนเด้ออันนี้เพิ่นซื้อไว้ก่อนบ่แม่นเลขเกี่ยวกับที่เพิ่นได้มาตัวเดียวเด้ เพิ่นซื้อไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็คือ หก สามเก้า หก สามเก้า อันนี้เพิ่นซื้อไว้ก่อนแล้ว แล้วก็ สองโตที่เพิ่นได้มาก็คือที่เพิ่นซื้อที่เพิ่นซื้อก็คือ หนึ่งห้า กับ หนึ่งเก้า หนึ่งห้ากับหนึ่งเก้า ที่เพิ่นได้มาได้แต่ว่าตัวที่เพิ่น ได้มาจาก ผีที่เฮ็ดนั่นเพิ่นได้มาแค่ ตัวเดียว เพิ่นได้มาแค่ตัวเดียวเพิ่นบอกว่า ลองเบิ่ง เพิ่นได้มา หก แปดเก้าครับ หกแปดเก้า เพิ่นก็ว่ามันก็สิบังเอิญโพดแล้ววะมันก็สิบังเอิญไก่กันโพด แต่ก็บ่เป็นหยังเพิ่นให้มาก็ลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าอ้ายซื้อไว้แล้วล่ะอ้ายก็เลยบ่ซีเรียสดอกเพิ่นว่าแต่อ้ายก็ซื้อไว้นำเพิ่นแล้วล่ะลองลองซื้อเบิ่งหก แปดเก้าเลขของ ไอ้หนุ่มสกลเพิ่นได้มาครับเพิ่นบอกว่าลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งลองซื้อเบิ่งจักห้าบาทสิบบาทติดๆไว้เพิ่นว่า แต่ว่าเลขเพิ่นได้มานั่นเพิ่นเพิ่นซื้อไว้ตัวละห้าร้อยเพิ่นว่าซื้อไว้รุ่นตัวละห้าร้อย หกกลับ แต่ว่าเลขของเพิ่นเองนั่นหกสามเก้านั่น เพิ่นซื้อตัวละพัน หรือ สองพัน นี่ล่ะเพิ่นว่าประมาณนี้ละ เดี๋ยวสิอัดลงอีกแล้วก็หนึ่งห้า หนึ่งห้ากับหนึ่งเก้าเพิ่นว่าสิ เอาลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เพิ่นบอกว่า เลขผีบอกนั่นล่ะเอ้า เลขผีบอก หกแปดเก้า หกแปดเก้าเม็ดเดียวตัวเดียวครับ เลขผีบอก เลขเพิ่นว่าเลขคนผูกคอตายเพิ่นว่าเลขผีบอกครับ หกแปดเก้าตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวแต่อ้ายเพิ่นซื้อไว้ก่อนใดมาก็คือ หกสามเก้า หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเก้าครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลขไอ้หนุ่มสกลคนโกครับ มื้อนี้บ่าวหน่องกัด เดี๋ยวสิไป YouTube คือเก่าเดี๋ยวหลายคนก็ถามมาว่าพอนิรนามสิมามื้อใดใจเย็นๆนะครับเด้อพอพอนิรนามใจเย็นๆเพราะว่า เพิ่นว่าหลังวันพระ หลังวันพระเพิ่นยังสิให้เนาะครับเนาะอันนี้ก็ยังบ่ทันถึงแต่กับวันพระมื้อใดบุล่ะ <laughs> วันพระมื้อใดบุล่ะฮึ บ่าวน้องก็บ่ได้เบิ่งปฏิทินอยู่คือกันเด้อว่าว่าวันพระมื้อใดแต่เพิ่นพอเพิ่นบอกว่าหลังวันพระตอนนี้ก็รอเจผาแดง รอเจผาแดงรออัน เลขเมืองเขมรอยู่ เลขฝั่งลาว แล้วก็รอหลายๆคน ที่เพิ่นให้เลขแม่นๆเนาะ ก็มีแม่นแน่บ่แม่นแน่มันปะปนกันไปเนาะครับเนาะ มื้อ มื้อใด อันเดี๋ยวบ่าวหน่องสิไป ขอโชคกับแม่ฮันนี่ก็เดี๋ยวค่อยติดตาม คันไปก็คงจะเป็น ก่อนวันพระหรืออาจจะเป็นวันพระเพราะว่าบ่าวหน่อง ตั้งใจงวดนี้บ่าวหน่องสิบ่ซื้อเลขแม่ฮันนี่นะครับ บ่าวหน่องใช้ เอฟ ซี ซื้อ ถ้า เอฟ ซี ถือ บ่าวหน่องก็ดีใจนำบ่าวหน่องสิบ่ซื้อเลขแม่ฮันนี่งวดนี้แต่สิไปขอให้ นะแต่สิไปขอให้แต่ว่าบ่าวหน่องสิบ่ซื้อเลขแม่ฮันนี่เลขบ่าวหน่องซื้อไว้ตอนนี้ก็คือหกหกเก้าเก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่ง หกหกเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่บ่าวหน่องซื้อไว้ตอนนี้ครับหลายคนถามมาว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใดไว้บ่าวหน่องบอกเลยครับว่าบ่าวหน่องซื้อหกหก เก้าเก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งครับ อันนี้มันเป็นเลขมากบ่าวหน่อง เนาะมันเป็นเลขมากบ่าวหน่องหลายคนอาจสิบ่มักดอกมันบ่มีดอกเลขเบิ้ล อันนี้ก็บ่ฮู้ก็บ่ว่ามันมักไผมักมันเนาะครับเนาะ <laughs> มักไผมักมันก็ลองพิจารณาเอา มักบ่มักก็พิจารณาเอาเนาะบ่าวหน่องก็มักของบ่าวหน่อง แล้วก็ เลขหกสองแปด ห้าสองแปดอิหยังบ่าวหน่องก็ยังตามอยู่เพราะว่า มันเป็นเลข อันทะเบียนรถบ่าวหน่อง มันเป็นเลขทะเบียนรถบ่าวหน่อง แล้วก็เลขไอ้ไข่งวดว่าหันสามหาเนาะเลขไอ้ไข่ว่าหันงวดว่าหันสามหาก็ยังบ่ทันเข้ามันก็มาเข้าหกสาม เลขหลวงปู่ เลขหลวงปู่สวงหกสามห้าหกสาม เลขถูกเพิ่นห้าหกสามเดี๋ยว บ่าวหน่องก็สิขอโชคกับปู่แต่ว่ารอก่อนรออีกจักข่าวก่อนก็คงแต่ว่าปู่สวงนี่อาจจะขอวันวันพระ ปู่สวงนี่อาจจะขอวันพระแต่ว่า ก็เดี๋ยวต้องรอไอ้ไข่อีกเนาะครับเนาะแล้วก็เลขฝันหลายๆคนเพิ่นให้มาบ่าวหน่องสิคอยทยอยบอกสู่ฟัง บางคนก็ ฝันเห็น ในหลวงบางคนก็ฝันเห็นหลวงปู่สวงบางคนก็ฝันเห็นผีผู้ตายผู้นั้นก็จักสิว่าจังไดเนาะครับเนาะคำว่าความฝันมันมันฝันได้เบิดทุกคนนั่นแหละมันอยู่ที่ว่า ฝันนั้นมันสิเป็นฝันดีหรือฝันบ่ดีแค่นั้นแหละแม่นบ่ครับจังไดงวดนี้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์เฮามารับโชคไปนำกัน บ่าวหน่องก็ ขออวยพรให้ทุกคนจงโชคดีเมื่อยครับ เมื่อยที่บ่าวหน่องเป็นแบบนี้คือบ่าวหน่องหายใจบ่ทั่วท้องครับ เป็นเมื่อยๆหอบๆครับ แต่ว่า มันจังไดดอกบอกบ่ถือกันเป็นเมื่อยๆครับก็เลย บ่ค่อยได้บ่นั่งเว้าไปมันก็บ่นิ่ง นั่งไปก็ดุกกระดิกก็เพราะว่าหยังบ่าวหน่องเมื่อยบ่าวหน่องพี่คิงหาหาหม่องที่มันสิเว้าต่อได้นั่นนะ จะได้ขอขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดจังไดสมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดสวัสดีครับ